สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ จอดรถไว้หลายวันแล้วก็เอ่อแบตมัน คือแบตมันมันจะแดงตอนที่เราสตาร์ทตอนที่เราบิดสวิตช์ไม่แดงนะครับแล้วก็ คือวันนี้มันเป็นอีกแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อคืนผมเข้ากะกลางคืนนะครับแล้วก็ ออกกะตอนสอง สองโมงเช้าใช่ไหมครับแล้วก็ลงมาสตาร์ทรถ ปรากฏว่ามันก็เป็นอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยว แต่รอบนี้ผมถ่ายไว้ให้ดูว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับคือก่อนบิดสวิตช์อะไม่เป็นแต่พอบิดสวิตช์ไปแล้วแล้วก็สตาร์ทเครื่องจะเป็นทันทีนะครับ สาเหตุมันก็คือแบตเราอะน่าจะเสื่อมแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะใช้ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับใครที่เป็นก็ลองดูอาการแล้วก็ทำตามที่ผมบอกได้นะถ้า ถ้าเริ่มเป็นแล้วนะครับอันนี้คือนี่อันนี้คือคลิปเมื่อเช้านะครับเนี่ยอันนี้ผมสตาร์ทไว้แล้วนะแล้วมันก็ขึ้นไฟแดงอย่างนี้นะครับ เราก็บิดเหมือนกับบิดรถอะให้รอบมันเดินนะครับพอรอบมันเดินแล้วก็ มันจะมีไฟอะชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเรานะครับอันนี้ผมอยู่ที่บริษัทนะ ชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเราหน่อยนึงนะครับมันก็จะหายไปไอตัวไฟแดงที่โชว์บนเรือนไมล์นะครับ บิด บิดให้มันสัก คือให้มันให้ให้เครื่องมันทำงานนะครับมันจะมีแบตเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวพอเนี่ยเดี๋ยวผมปิดกลับนะครับ ก็สตาร์ทที่ขนก็จะไอ้น่ะไอ้ไฟแบตโชว์แดงๆก็จะหายไปนะครับ สาเหตุมันก็คือแบตอะมันน่าจะแบบว่าหมดอายุของมันนะครับแบตมันอาจจะเสื่อมแล้วเก็บประจุไม่อยู่นะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทมันก็เลย แบตน้อยนะครับพอแบตน้อยตัววัดค่าไฟมันวัดได้ว่าแบตน้อยมันก็เลยโชว์ไฟแดงนะครับถ้าอยากจะไม่ให้ไฟแดงก็คือทำตามที่ผมบอกนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ หรือไม่รู้ว่าวันไหนอาจจะสตาร์ทไม่ติดตอนเช้าๆนะครับ คือเราทิ้งรถไว้ตั้งแต่กลางคืนใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้สตาร์ทอ่ะ บางทีการเก็บประจุของมันอ่ะมันเก็บไม่อยู่นะครับมันอาจจะคายออก รั่วออกรั่วไหลได้นะครับเพราะว่าแบตมัน มันเริ่มเสื่อมนะครับ ก็อย่างเงี้ยกลางวันเนี่ยอันนี้ผมอยู่ที่บ้านนะกลางวันก็ไม่เป็นไรปกตินะครับ คือขับมาจอดตอนเช้าแล้วก็สายๆก็ใช้รถบ่ายก็ใช้เย็นก็ใช้แต่พอจอดทิ้งไว้ข้ามคืนเป็นนะครับ ก็ใครเป็นลองลองคอมเมนต์อาการได้นะครับว่าเป็นมานานหรือยังแล้วก็ อ่า มันแก้ไขยังไงหรือว่าเป็นตลอดเลยแต่ก็ยังใช้ได้นะครับบางคนก็เป็นนะครับเป็นตลอดแต่ว่า เขาเรียกว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะมีอาการทุกเช้าหรือว่าทุกคืนอะไรเงี้ยจอดรถไว้เช้าเย็นกลับบ้านเป็นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีนะครับล้างรถ ในฉบับที่เป็นฤดูฝนนะครับ ล้างรถแบบ ให้มันไม่เป็นสนิมนะครับ ในฤดูฝนนะครับ คือไม่ต้องลงแว็กไม่ต้องอะไร แล้วก็เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ส่วนใครที่ถามคำถามไว้ผมจะไล่ตอบนะครับ ที่ผ่านมาก็ไปติด ภารกิจนะครับ ไม่ได้ตอบเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ตอบไปทีละคำถามแล้วกันนะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝาก กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ